สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มากินโชว์ส้มตำนะคะ จากร้านเด็ดในพัทยา เป็นร้านธรรมดานะเซเว่นแต่ว่าป้าแกตำอร่อยมาก หอยแครงครึ่งกิโลลวกแบบเลือดๆสุกๆดิบๆนะคะ วันนี้วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อืม อืม แสบท้องแน่เลยไม่มีเส้น ไม่มีข้าว แต่ก็อยากกิน ไก่ย่างค่ะ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมาก ก็เลยทำได้แค่ขับรถออกไปซื้อส้มตำนะคะ อยากตำกินเองนะคะ แต่ว่า ไม่มีฝีมือตำไม่อร่อยค่ะ อยู่บ้านนะคะ ดู YouTube ดูหนัง อย่าออกไปไหนเลย ติดขึ้นมามันน่ากลัว บางคนบอกมีประกัน มีประกันก็วันนั้นเห็นก็ออกข่าวว่า มีประกันก็ไม่ได้ได้ง่ายๆเด้อ ต้องรักษาจนกว่าจะหาย ถึงจะได้ใบรับรองแพทย์ไปขึ้นเงินกับประกัน โอ้แซ่บ ถ้าปกติกินส้มตำต้องกลับไปกินที่บุรีรัมย์ ลูกพี่ลูกน้องตำอร่อยมาก มันตำแบบไม่ใส่ใจนะ แต่อร่อย ตำแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บบอกเสร็จแล้ว อร่อยเสย ป้าบอ อร่อย ไม่รู้ว่ามันคือพายุหรือว่ามันแค่ฤดูฝน ฝนตกอย่างเงี้ย มาเป็นอาทิตย์ละ อืม แต่ว่าวันนี้ดีที่แดดออกได้ซักผ้า ก่อนสงกรานต์ก็กลับบ้านมาแล้วนะคะ กลับบ้านเมื่อวันที่ สองเมษากลับมาพัทยาวันที่แปดเมษา เขาก็ระบาดตั้งแต่อยู่ที่นู่นแล้ว แล้วก็ดีที่ได้กลับก่อน แล้วก็ไปทำบ้านให้แม่ ทำความสะอาดนู่นนี่นั่น ซ่อมนั่นซ่อมนี่ อืม แล้วก็มากักตัวอยู่พัทยา อืม แซ่บ หอยแครงพี่น้อง อยู่นี่ไม่มีหมู่กินเด้อไม่มีเพื่อนกิน แต่กินคนเดียวก็อร่อยตัว แต่ต้องกินนอกบ้าน เพราะว่าสามีเหม็นปลาร้ามาก นี่ไม่ได้ปิดประตูบ้านว่าเปิดพัดลมไว้ไม่รู้กลิ่นจะเข้าไหมแต่พัดลมเป่าออกเด้ หอยแครงค่ะ อืม อืม ยังไม่มีเงินซื้อใหม่อยากให้ได้ยินเสียง ผักมันมะละกอกรอบมาก ผัก อะไรต่างๆกรอบมากแช่ตู้เย็นด้วยเดี๋ย อืม ซื้อมาแล้วยังไม่มีเวลากิน ทำงานบ้านนู่นนั่นนี่ แช่ตู้เย็นไว้ ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงนี่แหละ เอามากรอบ สูตรนี้ได้มาจากการทำงานโรงแรม แต่ก่อนทำงานโรงแรมเข้าหกโมงเช้า หรือเข้าเออรอบบ่ายนี่แหละวะหรือเช้านี่แหละ ต้องพักเที่ยงอยากกินส้มตำทำยังไงต้องซื้อตั้งแต่เช้า ซื้อมาปุ๊บหรือฝากเขาซื้อแล้วก็แช่เย็นไว้ บ่ายๆกินข้าวเที่ยงหรือบ่ายสองหรือเที่ยงอะไรเงี้ยก็ถึงได้เอาออกมากินก็อร่อยอร่อยเหมือนเดิมไม่เซ็งด้วย อืม ทุกคนไปเที่ยวไหนมาบ้างคะคอมเมนต์มาบอกหน่อย นี่ไม่ได้ไปไหนเลย งานก็ไม่มีทำหลาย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 ปีแล้วเด็ปีหนึ่งพอดีเลยไม่ทำงานมาปีหนึ่งแล้ว เขาไม่รับ เพราะว่าเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยเขาก็ไม่รับ กับสองเราต้องวิ่งรับส่งลูกแล้วหางานที่มัน ตรงเวลากับเราไม่ได้ หลายอย่าง อืม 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 เขาคิดเงินผิดแน่เลย ส้มตำ กับไก่ย่าง หกสิบแปดบาทแต่มันส้มตำปูม้า ก็หรือเปล่า งง แต่ไม่ได้สั่งส้มตำปูม้านะ สั่งส้มตำปูปลาร้า พอมาแกะเอ้ามีปูม้าเลย โชคดีแท้ อื จะรุ่งบ่จะรุ่งกับเขาบ่นี่หึมากินโชว์นี่เขินมากเลยนะ บางคนไม่ค่อยชอบกินโชว์จริงๆชอบกินแล้วก็ติดดูหนัง คิดว่าจะรุ่งไหมเนี่ย ว่าจะมีคนดูเยอะๆไหมเนี่ย หรือว่าจริงๆเขาอาจจะไม่ได้อยากดูหน้าเราเขาอาจจะอยากดูจานส้มตำไหม จานส้มตำเดี๋ยวก่อนเด้อ อืม จานอีกจังหน่อย อืมหันหน้าจานส้มตำ เออเออแม่ <laughs> มันได้เท่านี้แหละ นี่ อืม สียกแล้วได้บัตรเนี่ย เห็นเขาทำเขาลุ่งทุกคน มาดูซิว่าหนูเล็กมันจะลุ่งไหม อืม เดี๋ยวจะโชว์ปูม้า อือหือ เขาบอกว่าใครทำคลิปปูก็ลุ่งฮะ ปูดองเอ่ยปูม้าเอ่ย จากแล้วเด้อ กินโชว์ จุ่มเข้าไปค่ะ แล้วเอาขึ้นมากัด อืม นัว เมื่อวานซื้อปลาร้ามาผิดขวดปกติจะกินของปลาร้าพี่ไม้ พี่ไม้พลมพี่ลมพรพลมพรไปนะ พี่ไม้พี่ลมพร เมื่อวานเห็นขวดสีคล้ายกันเลย ก็หยิบมาเอ้าไม่ใช่เออลองตำดูไม่เป็นไร คือเป็นคนตำส้มตำไม่อร่อยแต่ใช้ส้มเอ่อใช้ปลาร้าพี่ไม้เนี่ยคือตำอร่อย คือถูกปากตัวเอง คือเราต้องใช้ปลาร้าช่วยเนาะแต่ถ้าตำยังไงก็ไม่อร่อยไม่อร่อยอ่ะ ต้องทิ้งอ่ะ ไม่ฝืนอ่ะ อยู่ที่ปลาร้าจริงๆ ผัวแบบเอ้าเธอซื้อปลาร้าอะไรมาทำไมไม่มีกลิ่นเออกูว่าแล้วไง ถ้าผัวบอกไม่มีกลิ่นนี่คือไม่อร่อยแน่นอน อืม อืม อร่อย มีใครอยู่จังหวัดเหมือนเล็กไหมคะเออจังหวัดบุรีรัมย์เหมือนเล็กไหมคะอืม พูดไม่ถูกละ อืม คอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วอยู่อำเภอบ้านด่านนะคะจังหวัดบุรีรัมย์ ก่อนถึงสตึก อืม หอยแครงสดมาก โลละร้อยแปดสิบแต่ว่าถ้ากินคนเดียวก็ได้แค่ครึ่งโลอะเต็มที่ มากกว่านั้นไม่ได้ ขนาด วันนั้นอะมีเพื่อนมานั่งกินด้วยซื้อมา ครึ่งโลเหมือนกันนะ คิดว่านะครึ่งโลหรือโลนึงวะครึ่งโล กินเกือบไม่หมดอะ แบบโห อิ่มอะไรขนาดนั้น วันนี้มากินโชว์แค่นี้นะคะเพราะว่าอยากดูหนังด้วยนะ ขออนุญาตไปดูหนังแล้วก็กินต่ออย่างมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยอยู่บ้านป้องกันตัวนะคะอย่าออกไปไหนเยอะ โควิดมันน่ากลัวจริงๆรักษาเนื้อรักษาตัวขอให้ทุกคนปลอดภัยอย่าได้ติดโรคติดเชื้อใดๆเลยนะคะ บ๊ายบาย